กลับมารับชมคนค้นโลกกันอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้นำเสนอปริศนาศิลปะโบราณพันปี หินสลักริมผาทั่วอเมริกาเหนือ ขอบคุณข้อมูลจาก National Geographic ในเว็บไซต์ เอ็น จี ไทย ดอท คอม ครับ เป็นเวลานับพันปีมาแล้วที่ชนพื้นเมืองสลักสลาวและวาดเรื่องราวของตนไว้ทั่วบริเวณที่ปัจจุบันคือทวีปอเมริกาเหนือ ทุกวันนี้เมื่องานศิลปะโบราณเหล่านี้ได้รับการค้นพบมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญทั้งชนพื้นเมืองและไม่ใช่ชนพื้นเมืองกำลังเปิดเผยมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่มรวยให้เป็นที่รู้จัก ยังมีสิ่งที่เราไม่ทราบแน่ชัดอีกมากเกี่ยวกับงานศิลปะโบราณของชนพื้นเมืองโบราณ มันถูกทำขึ้นเมื่อไรกันแน่ มันมีความหมายอะไรต่อผู้สร้างสรรค์มันขึ้นมา กระนั้นเรายังสามารถเรียนรู้อะไรมากมายจากงานศิลปะเหล่านี้ ซึ่งถูกสลักลงบนหิน วาดบนศิลา ขีดเขียนในโคลน หรือสกัดเข้าไปในพื้นผิวโลก ไม่แน่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือสังคมชนพื้นเมืองอเมริกันที่รุ่มรวย ได้อาศัยอยู่บนพื้นดินกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ หรือเกาะเต่า อย่างที่ชนพื้นเมืองหลายเผ่านิยมเรียกอเมริกาเหนือมาหลายหมื่นปีแล้วภาพสลักหิน ภาพเขียนสี และภาพสลักบนพื้นดินอันซับซ้อนเหล่านี้ ช่วยเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันและอนาคต สำหรับชุมชนที่สืบเชื้อสายจากชนพื้นเมือง ศิลปะเหล่านี้สื่อถึงการกลับบ้าน และการฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เกือบสูญสิ้นไป เราโชคดีมากครับที่ยังมีศาสนา วัฒนธรรม และภาษาของเรา ทุกเผ่าเข้าใจเรื่องการต่อสู้เพื่อปกปักรักษาสิ่งเหล่านั้น หัวหน้าเผ่าชอนนี่เบนบันส์กล่าวและเสริมว่าชาวอเมริกันมากมายหลงลืมไปแล้วว่าพื้นดินเองนั้นเป็นที่เคารพบูชาและในทวีปอเมริกานี้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราเป็นของชนพื้นเมือง ช่างภาพสตีเวนอันวาเรสบันทึกภาพสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมานานเกือบสามทศวรรษ เขาก่อตั้งองค์กรไม่แสวงหากำไรชื่อ Ancient Art Archive หรือคลังงานศิลป์โบราณขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก เพื่อทำหน้าที่เป็นบันทึกที่มีชีวิตของภาพวาดและภาพสลักยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั่วโลก ภูมิทัศน์บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองครับ อันวาเรสกล่าว สิ่งที่เกิดขึ้นกับมันเมื่อเวลาผ่านไป ใครอาศัยอยู่ที่นั่น และสิ่งที่พวกเขาทำคุณแยกงานศิลปะจากสถานที่ที่มันดำรงอยู่ไม่ได้หรอกครับ สำหรับนักโบราณคดีนักมนุษยวิทยา นักชาติพันธุ์วิทยา ศิลปิน และผู้เก็บรักษาความรู้อื่นๆ ทั้งที่เป็นชนพื้นเมือง และไม่ใช่ชนพื้นเมือง ผู้ใช้เวลามากมายศึกษาและอนุรักษ์งานศิลปะเหล่านี้ พวกมันเป็นทั้งผลงานชิ้นเอก และสิ่งมหัศจรรย์ที่ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาวมานานหลายศตวรรษ เพื่อให้พวกเราได้พิศวงกับมันในปัจจุบัน พวกเราไม่มีใครอยากจากโลกนี้ไปโดยไม่ทิ้งอะไรไว้ให้จดจำหรอกครับ นักโบราณคดีโจวัตคินส์ เผ่าช็อกทอ บอกและเสริมว่าศิลปะบนแผ่นหินให้โอกาสเราแบ่งปันความเข้าใจอันลึกซึ้งจากคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว งานศิลปะนี้เป็นการเรียกร้องให้เห็นคุณค่าและยกย่องมรดกที่ชนพื้นเมืองโบราณทิ้งไว้เบื้องหลัง ทั้งยังกระตุ้นเตือนให้ยอมรับความบอบช้ำที่ชุมชนพื้นเมืองต่างๆต้องกล้ำกลืนทั้งบนเกาะเต่าและที่อื่นๆ นี่คือสิ่งย้ำเตือนว่าชนพื้นเมืองอเมริกันอยู่ที่นี่มาเนิ่นนานแล้วและเสียงเรื่องราวตลอดจนงานศิลป์จากอดีตของเรามีคุณค่าความหมายทัดเทียมกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบันและสิ่งที่เราจะสร้างขึ้นในอนาคต มาดูสิ่งแรกกันครับ ภาพสลักหินทรีริเวอร์ส แปดร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนรัฐนิวเม็กซิโก ภาพสลักหินซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรูปแมวขนาดใหญ่ที่ส่วนหางเป็นงูหางกระดิ่ง สลักขึ้นโดยชาวฮอนาดาโมกอลลอน เป็นหนึ่งในภาพสลักหินจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน ภาพที่กระจุกตัวอยู่อย่างหนาแน่นบนสันเขาบะซอน ยาว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร โดยมีฉากหลังเป็นเทือกเขาเชียราบลังกาอันงดงาม รอยเท้าที่ประทับไว้ตลอดกาลในตะกอนที่อุดมด้วยยิปซัมในอุทยานแห่งชาติไวท์แซนด์ รัฐนิวเม็กซิโกเหล่านี้มีอายุเก่าแก่กว่า สองหมื่น ปี และพลิกสมมติฐานก่อนหน้านี้เกี่ยวกับระยะเวลาที่มนุษย์อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ เป็นเรื่องบังเอิญทางภูมิศาสตร์ ธรณีวิทยา และภูมิอากาศวิทยาที่พวกเขาอยู่ที่นั่นครับ นักโบราณคดีโจวัตคินส์กล่าวคุณสามารถเห็นเส้นทางที่ผู้คนใช้เดินข้ามผืนแผ่นดินนี้เมื่อ สองหมื่น ปีก่อน ถัดมาครับ ถ้ำไม่มีชื่อหมายเลข สิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ปีก่อนรัฐอลาบามา เมื่อถึงตอนที่พวกเขาสังเกตเห็นรอยจางๆ นักสำรวจถ้ำอาลันเครสเลอร์ และนักโบราณคดียอนชีเมก ก็ศึกษาศิลปะถ้ำด้วยกันมาเป็นเวลาหลายปี ในพื้นที่ที่แสงธรรมชาติส่องไม่ถึงแต่ต้องรอจนกระทั่งช่างภาพสตีเวนอันวาเรส ใช้เทคโนโลยีการทำแผนที่จากภาพถ่ายสร้างแบบจำลองสามมิติขึ้นมา พวกเขาจึงสามารถเห็นเค้าโครงร่างคล้ายมนุษย์สูง สอง เมตร สวมเสื้อผ้าอย่างผู้สูงศักดิ์ได้จริงๆ ภาพนี้เป็นหนึ่งในภาพร่างที่ซับซ้อนและเสียหายง่ายมากหลายพันภาพ ซึ่งเรียกว่าภาพสลักโคลน ภาพเหล่านี้ประดับบนเพดานคูหาขนาด สี่ร้อยหกสิบ ตารางเมตร บางจุดสูงแค่ หกสิบ เซนติเมตร ถัดมาครับ ภาพโบราณโรเชสเตอร์ เจ็ดร้อยถึงสี่พัน ปีก่อนรัฐยูทาห์ บนคาบสมุทรแคบๆเหนือจุดที่โรเชสเตอร์วอชและมัดดีครีกมาบรรจบกัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นแหล่งภาพสลักหิน และภาพเขียนสีรูปแบบแบรีเออร์แคนยอนและฟรีมอน สิบสาม กลุ่ม กลุ่มหลักเป็นภาพต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อย ภาพ รวมถึงสัตว์ร้ายในตำนาน และภาพที่มองออกได้มากกว่าว่าเป็นสัตว์และพืช ผู้อาวุโสทางจิตวิญญาณแลรี่เชดพุช เผ่ายูท และนักโบราณคดีเจมีโฮลิงเวิร์ธ เผ่านาวาโฮ อธิบายว่าสายรุ้งอาจบ่งชี้ถึงความเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณ พรหรือพลังที่ช่วยปกป้อง หรืออาจเป็นเพียงคำวิงวอนขอฝนในภูมิอากาศแห้งแล้ง ถัดมาที่ภาพสลักหินโทล่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีก่อนรัฐไวโอมิง ผาหินทรายซึ่งได้รับการบรรจุในระเบียนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติเมื่อทศวรรษก่อนแห่งนี้ ประกอบด้วยภาพสลักหินมากกว่า สามสิบ ภาพ กระจายอยู่ทั่วระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร วัตคินส์อธิบายว่าผลงานศิลปะของชนพื้นเมืองโบราณมักสะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนกับสถานที่ รวมถึงพืชพันธุ์ สัมสัตว์ และจักรวาลวิทยาของสถานที่นั้นๆ ตัวอย่างเช่น ภาพม้า และผู้ขี่ที่เห็นนี้ ซึ่งศิลปินชนพื้นเมืองในที่ราบสลักขึ้น เพื่อเชิดชูความสัมพันธ์ที่มีมาช้านาน ระหว่างชนเผ่าพื้นเมืองกับม้า หินโขดนี้ยังมีภาพสลักเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ นักรบ หมี และสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอื่นๆ ถัดมาที่เนินดินรูปงูเซอร์เพนเมา เก้าร้อย ปีก่อนรัฐโอไฮโอ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชาวเผ่าชอนนี่กลับมายังมาตุภูมิของบรรพบุรุษ เพื่อเรียกร้องเนินดินที่ทำเป็นรูปจำลองขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคืน ต้นกำเนิดของเนินดินนี้ถูกนำไปใช้ในทฤษฎีวิทยาศาสตร์กำมะลอมาช้านาน คนของเราสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่ยักษ์ ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวครับ หัวหน้าเผ่าชอนนี่ เบนบาร์นส์ กล่าวงานวิศวกรรมโยธาอันน่าทึ่งนี้เป็นความพยายามครั้งใหญ่ของชุมชน ผมอยากให้คนของผมได้รับประสบการณ์การหวนคืนสู่มาตุภูมิ การฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมที่เกือบสูญสิ้นไป และได้เห็นงูศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสร้างขึ้นจากดินที่บรรพบุรุษของเรากอบไว้ในมือ ถัดมาที่ภาพสลักบนพื้นดินบลาย สี่ร้อยห้าสิบถึงสองพัน ปีก่อนรัฐแคลิฟอร์เนีย ภาพขนาดยักษ์ที่แตกต่างกันรวม หก ภาพนี้ โดยขนาดใหญ่ที่สุดวัดได้ยาว ห้าสิบสอง เมตร เป็นส่วนหนึ่งของภาพสลักบนพื้นดินหลายร้อยภาพที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในภูมิภาคตะวันตกของอเมริกา ภาพเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยการสกัดผิวหินทะเลทรายสีเข้มออกไป ให้เห็นหินสีอ่อนกว่า แม้ยังไม่ทราบว่าใครคือศิลปินเบื้องหลังสิ่งที่เรียกกันว่าลายเส้นนัสกาของอเมริกาเหนือนี้ และเจตนาของพวกเขา ชาวโมฮาวีและเคชาน ในแถบตอนล่างของแม่น้ำโคโลราโดเชื่อว่าภาพมนุษย์คือมาสแตมโฮ ผู้สร้างสรรพชีวิต ส่วนภาพสัตว์ต่างๆคือตัวแทนของฮาตากุญยา ผู้ช่วยในการสร้างสรรค์ ถัดมาที่ภาพสลักหินทรีริเวอร์ส แปดร้อยถึงหนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนรัฐนิวเม็กซิโก แหล่งภาพสลักตามแนวชายขอบลุ่มน้ำทูลาโรซาอันเป็นส่วนหนึ่งของรอยแยกริโอกรันเดฟแห่งนี้ เป็นแหล่งที่มีภาพสลักหินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแหล่งหนึ่งในแถบตะวันตกเฉียงใต้ ภาพสลักกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ภาพมีความหลากหลายในเชิงสัญลักษณ์และเทคนิค บางภาพเป็นรอยขูด บางภาพใช้หินสองก้อนเป็นค้อนและสิ่วสกัด เช่นภาพแกะเขาใหญ่ถูกแทงด้วยหอกและลูกศร นักวิจัยศิลปะบนหินมาการเรตแบริเออร์คิดว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาชุมนุมกันตามฤดูกาลเพื่อค้าขายและประกอบพิธีกรรม เนื่องจากไม่พบถิ่นฐานอยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงเลย ถัดมาที่ภาพเขียนสีฮอกสปริง ไม่ถึง สองพัน ปีก่อนรัฐยูทาห์ นักโบราณคดีเคลวินโจนส์กล่าวว่าราชินีโมกิผู้ลึกลับได้ฐานันดรศักดิ์อย่างไม่เป็นทางการจากจุดสีขาวที่เรียงโค้งเหนือศีรษะ ซึ่งผู้พบเห็นหลายคนตีความว่าเป็นมงกุฎ รูปคล้ายสัตว์ข้างตัวเธอมักตีความกันว่าเป็นสุนัข ความที่อยู่ใกล้ทางหลวงสาย เก้าสิบห้า และพื้นที่นันทนาการแห่งชาติเกลนแคนยอนภาพเขียนสีรูปแบบแบริเออร์แคนยอนขนาดใหญ่กว่าตัวจริงนี้ ดึงดูดความสนใจจากนักผจญภัยมากมาย ภาพเขียนสีและภาพสลักหินอื่นๆ ประดับอยู่บนผนังหุบผาชันใกล้เคียง และภาพสุดท้ายภาพสลักหินเวดดิ้งร็อกส์ สองร้อยถึงห้าร้อย ปีก่อนรัฐวอชิงตัน นักปีนเขารู้สึกโชคดีที่บังเอิญพบภาพสลักหินซึ่งไม่มีป้ายบอกบนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ในเขตอุทยานแห่งชาติโอลิมปิกภาพสลักประมาณ สี่สิบ ภาพโดยศิลปินชาวมาคา ซึ่งเห็นได้ดีที่สุดในช่วงน้ำลง เป็นภาพวาฬ พรานเรือ และสัญลักษณ์อื่นๆตามที่ชนพื้นเมืองเล่าสืบต่อกันมา หมู่บ้านโอเซตซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชุมชนถาวรของเผ่ามาคา ถูกโคลนถล่มจนเสียหายบางส่วน จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พายุรุนแรงที่พัดกระหน่ำชายฝั่ง เผยให้เห็นภาพสลักโบราณที่มีสัญลักษณ์คล้ายกันประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ภาพปัจจุบันพิพิธภัณฑ์มาคาที่นี่อาเบ ซึ่งอยู่ใกล้เคียง นำภาพเหล่านี้บางส่วนมาจัดแสดง ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคนค้นโลกวันนี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจาก National Geographic ในเว็บไซต์ เอ็น จี ไทย ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากคนค้นโลกนะครับ